ກາບທັກທາຍສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີໝູ່ທຸກຄົນ ພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າກ້າວສອງ pai-khosana ນະ ກັບບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ ແຕ່ວ່ານັ່ງຢູ່ຕົ້ນມະປາງທຸกคน ນັ່ງກັນ ສອງຄົນ ປາງ เขาเข้านะเขาไล่แต่เขาไม่ได้ยิงนะ ถ้ายิงนะ สัตว์ใหญ่นักสัตว์ใหญ่ทุกคน อาจจะบอกว่าเองทุกคนยานสัตว์มันนั่น มันได้ยินนะมันจะบอกเขา เราลุ้นนำกันว่าจะได้ยังไงทุกคน หลังจากเราเลาะเนี่ยเราก็จะได้พาทุกคนขึ้นไปหาดัก ต้นปางทุกคนแต่ว่าดักสัตว์นะเขาขึ้นมาก แต่ว่าเดือนก็ออกกำลังออกทุกคน กำลังออกนะ เราจะได้ขึ้นไปนั่งอยู่พุ่นแหละครับ ไปกันกับสองคนนะกับจันลอยเพิ่น ยังไง
หึ
มาเนี่ย
นี่ดิ
โอ้ ปลาทุกคนปลา จันลอยเพิ่นมาน
ป้าเขาป้าให้
ลายเติบเลยดิ
อืม
ได้มาขี้ไก่เบิ้ง นี่คน เอา เอา
ปลาดุกปู
โอ้ สิอย่างอันนี้ปลาดุกก็ทุกคน ปลาดุกผู้มันเนื้อมันแหนนนะแหนนกว่าปลาดุก ทง ปลาดุกหน้าทุกคน โตสีดำนะทุกคน ดำๆนะ อาจารย์ลอยเป็น สำเร็จ แล้วสีอย่างสีอย่างจะสีได้ขึ้นไป หนังโกกปางเนาะ
อืม
มา
นี่นะ กลมปันหยัง
ปลาโตทุกคน กุ้งน้ำคอน โอ้ย โอ้ยกุ้งทุกคนเลย อืมทุกคน กุ้งกุ้งกุ้ง อ่าทุก อย่างปลาดุกทุกคน จีกระปูหิน
ตายหรอ
เขียดเงาทุกคน จับใส่กระปุกเลย
เออตัวนี้เปื่อยแล้ว เอาไปไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ย่างตัวนี้
อ่ะนี่จ้ะ
กบเหรอ
เออ
นี่ย่างกบ ถ้าเกลือแล้วนี่
ทานแล้ว
เรียบร้อย อาหารสุดนี้คักเนาะ <laughs>
ตายแล้วก็เป็นเชฟบนหมู
เอ้า
นี่ใช้การมาได้แล้ว ตอนนั้นกิน
ນົກກະໂດກະເຂົ້ານະທຸກຄົນ ນົກກະເຂົ້າກິນໝາກ.
แต่ว่าเราดักนี่กับได้ยินแต่กระเหาะทุกคนบาทเดียว แต่ว่าแต่เช้าก็บ่ได้ยิงนะเพราะว่าถ้ายิงทัดใหญ่ กำ มือเปล่าซื่อไปวันนี้เราจะได้เดินทางขึ้นเมื่อลังมาแหละ เดินทางกลับเมื่อบ้านของเราทุกคน แต่ว่าประมาณมาแต่ กระหอกหมอตัวหนึงแล้วก็ อิหยังป้านะเล็กน้อย ไปวันนี้ สิเลาะขึ้นไปลังแล้วก็สิหาต่อไกลเลย เดินทางกลับบ้านกลับซองแล้วบัดนี้ นี่จุดมันนอนโอ้ หมู
นอนไปเลย
นี่มันนอนอยู่นี่ทุกคน
มาเป็นเงินทำ
หมุน
นอนแต่ยามมันนั่นแต่ว่า ยามหนาว
ขึ้นได้ปะล่ะ ไร โอ้ขึ้นมาห่อนี่นะกบเกิบโป๊ะตกทุกคนเลย สิลงไปเอาเกิบไปนี่กะ จะแม่นคัก ปีนหน้าฟ้า จะแม่นเวท โอ้ย
โอ้ก็จำหูกระปูลง อืม ความสูง ขึ้นมันสองเขตพี่น้องเลย จะได้เห็นบ่ ถ้ามาเสียเลย แต่กระเป๋า นายพรานมันไปเฮ็ดเกือบตก ขึ้นมาอีก
โอ้ย มันจะงาดอกนี่
อืม จะได้ขึ้นมันคักบ่
<laughs> สามลบ
อืม
<laughs> สามลบแล้วเด้นี่
หน้าผาสูงสั้น พี่น้อง อย่าลืมกระเป๋าเด้อ ไปจนกระเป๋าขาด
ได้ผ่านได้หมูไข่ด้วย เออจำเจียวมาปีนหน้าผา
โอ้ยความสูง
ไป โอ้ยคืนนี้ได้นี่
แมบลงแมบลง
<laughs> ฮะ
จับดีเด้ปีนลงหันนั่นนะ
นี่บ่
<coughs> แล้วแหละ ความสูงจะว่าจักเม็ดลงไปพุ่นนะ ระดับห้าสิบเมตรไปได้ มีทางขึ้น ขึ้นตามกกไม้
โอ้ย โอ้ย ไปไปไปเชียวเชียว
ไปไปไปจะย้อนลงคืนนี้
ตก ตกลงเหนียวเอ้ยแล้วแหลกเลยแล้วนี่ พอล้างทุกคน โอ้วิวธรรมชาติ
ข้างลุ่มเป็นกุหลาบ
ดูนะ เป็นห้องลุบ
ข้ามไปใส่
ฮะ
ข้ามข้าม
ทางย่างเมื่อเด้ ไปทางพุ่นทางพุ่นเว้นทางพุ่น
แต่ละกง
ทางแสนสบาย โอ้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอันนั้น ป้ายอันนั้น อยู่เทิงนะทุกคน กูปางครับสิเบิ่งภาพเบิ่งป้ายมัน พอโก้ต้นมันอยู่ลุ่มเลยเฮาขึ้นมาหลังมัน ความสูง เห็นบ่ โอ้อิหยังใส่หมกปางอ๋อมันลงลงจะได้วะ
ป่า ความสูงฮะ
สิลงจะได้ไปลงไปกิน
มันเดินมันเดิน
โอ้มันโดดลงหันมาตะมิดไกลมากเลยเด้อตองอย่าบ่มาลงเดือนเนาะ
อืม
โอ้เพราะว่ามันลงตามหอม
ไปไกลหลาย
ตามหอมตัวนี้
บ่มัน
ฮะ
ลงบ่ได้นะห้อง
นั่นตัวลูกปังทุกคนเป็นอุ้ม
อ่านมันลงนะมันไต่เครือลงมันบ่ได้ย้านมันโดดใส่เลย
วิวงามๆทุกคนเลย